สวัสดีคือเก่าครับผมยามเช้าๆก่อนเข้างานนะครับกับอ้ายหนึ่ง ชาแนล นะครับคนโรงงานเซ้านี้กินหยังคือเก่า มื้อนี้อ้ายหนึ่งได้ อ่อมไก่ใส่ผักซีลาวเนาะ แล้วก็ ปลาส้มอันนี้เพิ่นย่างแล้วพี่น้อง เพิ่นย่างแล้ว ขาวจั๊วะบักพริกอันนี้ ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แม่ค้าอันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นแถมให้เนาะ ก็บ่กล้าแกะ ย้านกินบ่เบิดเนาะข้าวเหนียว มากินข้าวนำอ้ายหนึ่งก่อนเข้างานยามมื้อเช้าครับผม น้องเพิ่น มาเข้างาน ยืนหัวเราะฮิๆอยู่นี่ มาพี่น้อง อืม ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บนัว บ่ได้ญ้องเพิ่นเดะ อืม เป็นคนอีสานบ้านเรา เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแนวอีสาน ผักซีลาว อืม เห็นบ่พี่น้อง เนื้อขาวๆ มื้อนี้ผมมาเช้าๆอยู่ เงียบๆเป็นมื้อนี้ อันนี้ มันสิมีน้ำจักหน่อยมันบ่คือ แหนมอั่นที่ผมซื้อกินซุมื้อ ในนิคมรถก็หลายคือเก่าเนาะพี่น้อง อืมเห็นบ่ มีน้ำหลาย ฟงใส่ตา มันอันเป็นแท่งคือจั่งผมกินซุมื้อ มันบ่มีน้ำ เอาบีออกมาน้ำก็มี อันนี้ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกพี่น้อง แกะจักหน่อยก่อนพี่น้อง กินรสครับ เดี๋ยวแม่ค้าเพิ่น สิคอมเมนต์ ให้ไปคือบ่ทันกิน เนาะพี่น้อง ต้องขอบคุณพี่น้อง นะครับ ขอบคุณ แม่ค้า เอฟ ซี นะครับ เทส่ำนี้ล่ะ เทส่ำนี้ไปก่อน เดี๋ยวกินบ่เบิด ลาบปลาดุกกัน ใส่ หอมข่า คำใหญ่ๆยามมื้อเช้า อือ หอม ผักซีลาว คิดฮอดบ้านเลยพี่น้อง ลาบปลาดุกคำใหญ่ๆ อืม แซ่บนัว น้ำปลาแดกของเพิ่นนะครับ บ่ได้ญ้องเพิ่นเดะ เนาะแซ่บอีหลีนะครับ อันนี้ก็ เก็บไว้ซะก่อน ใส่ตู้เย็นไว้ไว้เที่ยงเนาะ เดี๋ยว ฝากจักหน่อยพี่น้องนะครับ กับอ้ายหนึ่ง ชาแนล นะครับ คนโรงงานเซ้านี้กินหยังคือเก่านะครับพ้อกันยามมื้อเช้า เนาะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆยามมื้อเช้าก่อนเข้างานเนาะ กินข้าวกับอ้ายหนึ่งก่อนเข้างานเนาะ สำหรับคลิปนี้อ้ายหนึ่งไปเข้างานก่อนนะครับ สวัสดีครับ